ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 เราทั้งหลายผู้เป็นสัตว์โลก ท่องไว้ในใจเสมอนะ เราผู้เป็นสัตว์โลก กำลังท่องเที่ยวไป เรื่อยๆ เจออะไรเรื่อยๆ พบปะเจออะไรอยู่ตลอดเนี่ย ตาก็เจอสีเจอรูปต่างๆไปเรื่อยๆเจอดับเจอดับเห็นดับเห็นดับ เข้าใจไหมเนาะนี่ธรรมะนี่ เพลินอยู่นั่นแหละ เจอแล้วมันเพลินใช่ไหม เจอแล้วมันเพลินเพราะมันหลงในสิ่งที่มันเจอตาเจอรูปนะ พูดให้ฟังแบบให้คิดตาม แต่บางคนก็ไม่ได้คิดตามหรอกมันเพลิน ยิ่งเวลากินนะ <laughs> เวลากินนี่ไม่มีปัญญานะส่วนใหญ่สัตว์โลกจะมา ตายตอนนี้เนี่ยตายจากการศึกษาตอนกินนี่ยากเลยจะข้ามได้ จริงๆเรื่องเนี่ยหลวงพ่อพูดไปหลวงพ่อก็นึกไป นึกเห็นนะ นึกเห็นคน ทั้งหลายเนี่ยคือธรรมะเนี่ยเขา มีอยู่กับผัสสะนี่แหละ ผัสสะที่เห็นที่เจอเนี่ยแต่ว่ามันเพลินมันยากที่จะศึกษา เรียนรู้ ตัวธรรมะที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเนี่ย พยายามพูดให้คิด เราเป็นสัตว์โลก มีตัวตนคือมีความเป็นเรากำลังท่องเที่ยวไป มีอายตนะที่ทำหน้าที่ ผัสสะ สิ่งที่ปรากฏอยู่ เข้าใจไหม ตาก็ ทำให้ความเป็นเราได้เห็น รูปต่างๆเห็นดับเห็นดับเห็นดับดูเอาดูเอา หรือใครไม่เห็นบ้างตอนนี้ เห็นแล้วมันเพลินนี่แหละ เราก็จะชวนศึกษาให้ เราท่านทั้งหลาย ได้ รู้ความจริงว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย นะสิ่งที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นธรรมะ เห็นดับเห็นดับเห็นอะไรก็ดับเนี่ยมันนำเสนออยู่นะ มันนำเสนอความจริงว่านี่สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ย เป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่ตัวตนคือไม่เป็นอะไรหรอก ไม่เป็นอะไรคือไม่มีเราเห็นอะไร นะเพราะสิ่งที่เห็นนั่นเป็นรูปต่างๆนะไอ้ตัวเห็นนั่นเป็นนามนะนามธรรม สีต่างๆนั่นคือรูปธรรม ตัวเห็นเป็นนามธรรมเนี่ยเขาก็เป็นธรรมะเขานำเสนออยู่ตลอดเวลา แต่ทำไงได้มันไม่มีปัญญามันไม่รู้เมื่อวานก็คุยกับโยมแม่อยู่เรื่องนี้ เมื่อวานหลวงพ่อก็พูดธรรมะกับโยมแม่คุยเรื่องเตรียมตัวจัดงานศพนี่อย่างหนึ่ง แล้วก็คุยเรื่องที่ว่าแต่ละขณะเนี่ย มันมีธรรมะปรากฏอยู่โยมแม่หลวงพ่อก็พูดว่านั่นสิ เขาก็เป็นธรรมะของเขาอยู่แล้ว แต่ทำไมมันถึงไม่ยอม ก็เป็นประเด็นว่าก็เพราะกิเลสมันหนาปัญญามันน้อย แต่ยังดีนะโยมแม่หลวงพ่อยังคิดว่า มันก็เป็นธรรมะอยู่แล้ว ก็ทุกอย่างที่ตาเห็นน่ะมันก็คือธรรมชาติ คือรูปธรรมนามธรรมที่มันไม่เที่ยงก็ดับไปดับไป เห็นอะไรก็ดับเห็นอะไรก็ดับอย่างเนี้ยอย่าไปทำอะไรมันทำไม่ได้หรอกใครขืนไปทำคนนั้นก็เป็นสัตว์โลกจะต้อง เป็นทุกข์ ปล่อยมันไปเลยเห็นอะไรก็ปล่อย อย่ามีเราไปจัดการสิ่งที่เห็น เห็นดับเห็นดับเห็นดับ แต่หลวงพ่อพูดในมุมของสัตว์โลกนะธรรมชาติของสัตว์โลกจะมีความเป็นเราอยู่เสมอ และเราเป็นผู้ท่องเที่ยวไปเห็น เห็นไปท่องเที่ยวไปเห็นไปเราเห็นเราได้ยินใช่ไหมหูก็ รับเสียงผัสสะกับเสียงดับได้ยินเสียงอะไรก็ดับขึ้นมาเนี่ย แต่มันมีเราใช่ไหมสัตว์โลกต้องมีเราไง ท่องเที่ยวอยู่เนี่ย กำลังเดินทางเก็บเอารูปบ้างเก็บเอาเสียงบ้าง เก็บเอามาแบกมายึดไว้เอามาเสพเอามาทำให้เจ้าของเป็นทุกข์ ทำให้ ความเป็นสัตว์โลกหรือความเป็นเราเนี่ยมันไม่ยอมนิพพานไง มันก็อาศัยเกาะสิ่งที่มันปรากฏขึ้นนี่แหละ ดูทีเนี่ยจมูกก็เก็บเอากลิ่น ลิ้นก็เก็บเอารส ลิ้นก็เก็บเอารสนะรสอาหารเนี่ยระวังให้ดีนะ รสนั้นนะมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ของรูปธาตุ รู้รสเป็นปรากฏการณ์ของนามธาตุดูให้ดี เกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ย วันนี้ แกงผักขี้เหล็กแซ่บ แกงผักขี้เหล็กแซ่บ นะรสนะรสปรากฏลิ้นสัมผัสรส และก็รู้เฉยๆยังไม่พอยังหลงเลยโยมนะหลงชอบมันนะก็มันแซ่บไงหลงคิดว่า แซ่บ แล้วก็เสพไป เนี่ยอันนี้เป็นนามนะเนี่ยไอ้ตัวเสพตัวหลงเนี่ย ตัวยึดตัวพอใจเนี่ย เป็นนามนามธรรมนะ มันก็ดับไปด้วยกันนี่แหละคนไม่มีปัญญาจะไม่รู้หรอกหลวงพ่อเทศให้ฟังนี่ ถ้าไม่มีปัญญานี่ โยมคำเทศนี้เขาจะใช้ไม่เป็นไงคือไม่เป็นประโยชน์กับ จิต ถ้าคนมีปัญญาจะเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าได้ พิจารณาแล้วก็ถ่ายถอนความหลงออกจากจิตได้ไง แต่โยมทำได้ไหม เนี่ยลิ้นก็รู้รส จมูกก็รู้กลิ่นเนี่ยมันเก็บเอากลิ่นใช่ไหมเก็บ ลิ้นก็เก็บเอารส แต่ละขณะขณะ ทั้งกลิ่นทั้งรสมาเลยมันเก็บมาเนี่ยไอ้กลิ่นก็ตามรสก็ตามนั้นเป็นปรากฏการณ์ของรูปธาตุนั่นนะ รูปธาตุรูปธรรม ไอ้ตัวรู้รสรู้กลิ่นเนี่ยเป็นนามธรรมนะ มันมีอยู่เนี่ยแล้วมันก็นำเสนออยู่ว่ามันก็เป็นธรรมะอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ศึกษาไงประเด็นมันคือ มันไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ มันมีแต่ความหลงเพลิดเพลินนะ คนมีปัญญาฟังเอานะ ไม่ใช่แค่มา แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ทำพิธีกรรมไปวันๆแค่นั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่พุทธนั่นนะมันเป็นเปลือกพุทธ ไม่ใช่ตัวพุทธนั่นนะ ผ้าขาวผ้าเหลืองไม่ใช่ตัวพุทธนะ พิธีกรรมต่างๆไม่ใช่ตัวพุทธ ตัวพุทธก็คือตัวธรรมชาติที่รู้ความจริง รู้ความจริงเป็นเหตุให้จิตว่างจากการยึดมั่นถือมั่น เพราะไม่มีความหลงรู้แล้วมันก็ไม่หลงไม่หลงยึด ไม่หลงยึดทุกข์ก็เลยดับ นั่นแหละตัวพุทธเป็นอย่างนี้เรียกว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย รู้ความจริงก็ไม่หลับไหลต่อไปไม่เพ้อฝันไม่ จินตนาการเป็นตัวเป็นตนจิตใจก็เลยเบิกบานไม่ห่อเหี่ยว ไม่มี กิเลสความโง่หลงราคะโทสะโมหะที่เปรียบ เหมือนไฟมาเผาใจให้มันห่อเหี่ยว นะจึงว่าใจเบิกบานเป็นอิสระสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ผ้าขาวไม่ใช่ผ้าเหลืองเนี่ย ไม่ใช่หรอกไม่ใช่พิธีกรรมใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่พระพุทธรูป ตัวพุทธคือตัวที่หายโง่จิตหายโง่ว่างจากความโง่ ทุกข์มันก็ดับ นั่นแหละตัวพุทธ มีน้อยคนนะชาวพุทธส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงความเป็นพุทธ ได้แต่ เล่นกับนิมิต ของพุทธเครื่องหมายของพุทธ ที่ปรากฏขึ้นทางอายตนะ มาลูบๆคลำๆผ้าขาวบ้างผ้าเหลืองบ้าง พิธีกรรมต่างๆบ้างเป็นต้นเนี่ยลูบๆคลำๆเล่นกันไปด่ากันไปพร้อม เป็นกรรมเป็นเวรไปมันเข้าหลักพุทธที่ไหนนะมันเป็นสัตว์โลกเนี่ยสร้างวัดก็สร้างกันไปใหญ่ๆโตๆสร้างไปก็ทะเลาะกันไปเรื่อยๆทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาวัดแตกอีก มันเป็นพุทธที่ไหน พวกสร้างวัดสร้างอะไรส่วนใหญ่เนี่ยนะส่วนใหญ่นะไม่ใช่แนวทางพุทธ แนวทางพุทธเนี่ย ก็ไม่ได้ปฏิเสธการสร้างหรอกแต่เขาจะ มีการศึกษา ในขณะทุกขณะที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นการสร้างการทำก็ไม่มีเราสร้าง ไม่มีหรอกมีแต่รูปนาม กิริยาของรูปนามไม่มีผู้สร้าง เพราะว่าอิฐหินดินปูนต่างๆก็เป็นรูปธรรม นะตัวเราเนี่ยร่างกาย ขยับเขยื้อนเคลื่อนไปในกิจกรรมต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นรูปธาตุรูปธรรมไง ตัวรู้รู้สึกนึกคิดก็เป็นนามธาตุนามธรรมทุกขณะขณะเขาก็นำเสนอ ว่าเขาคือธรรมะแต่ คนไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจวิถีพุทธเนี่ยก็เลย หลงให้มีตัวตนนะมาเป็นผู้สร้างนั่นสร้างนี่ทำนั่นทำนี่ทำไปเสพไป เลี้ยงตัณหาของเจ้าของถูกใจก็มีผิดใจก็มี เพราะฉะนั้นนะมองให้ดีนะมันเหมือนกำลังเล่นเกมอยู่ แค่เล่นเกมเล่นเกมของความเป็นสัตว์โลกไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วพอพูดอีกก็ถูกอีกไอ้ที่สร้างทำอะไรกันทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่แค่เล่นเกม นะเล่นเกมบางทีได้ขึ้นสวรรค์นะเพราะเกมเนี่ยมันเป็นการหาเรื่องที่ทำให้ได้บุญเกมบุญเกมสัตว์สุคติ แต่หลายคนที่เกี่ยวข้องกับวัดวาศาสนาแล้วก็ตกนรกหมกไหมก็ไม่ใช่น้อย เล่นเกมผิดไงไปทุกขติเลย จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว ระหว่างของการเล่นเกมทำกิจกรรมต่างๆบางคนลงทุนเยอะนะลงทุนเกี่ยวกับ พระศาสนาเนี่ยเยอะมาก ลงทุนด้วยเงินด้วยทองด้วยสิ่งด้วยของด้วยแรงกายแรงทรัพย์แรงใจ ทุ่มเทมาก แต่มันก็แค่เกมนะเกมที่ความเป็นเรามันชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ก็เลยทำอย่างเนี้ยตั้งใจทำไปเสพไป มันก็มีละ ถูกใจก็มีแต่ก็มีเรื่องผิดใจด้วยเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรที่มันถูกใจเราทุกอย่างหรอก ทุกเรื่องนะโยมนะไม่มีอะไรถูกใจทุกเรื่องหรอก มีถูกใจก็ มากบ้างน้อยบ้างไม่ใช่ถูกใจแบบมากทั้งหมดนะไอ้ที่ถูกใจก็มีถูกใจมากถูกใจน้อย และขณะบางขณะก็มีผิดใจมากผิดใจน้อย แล้วโยมมาคิดดูเนี่ยถูกใจผิดใจเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความสุขความทุกข์ ซึ่งเจ้าความสุขความทุกข์ที่ได้มันก็เป็นแค่สังขารเป็นธรรมะเป็นนามสังขารน่ะ นามสังขารสิ่งปรุงแต่งเกิดเกิดดับดับของมันไปตามเหตุตามปัจจัย แต่คนไม่ศึกษานะคนไม่ศึกษา พูดคำว่าคนไม่ศึกษาเนี่ยแหละ เขาจะตื่นกันหรือเปล่า แล้วบางคนสะดุ้งนะเข้าวัดมาทั้งชีวิตลงทุนทำกิจกรรม ในทางศาสนามาทั้งชีวิต ไม่เข้าใจเรื่องนี้พอมาฟังหลวงพ่อเทศแล้วสะดุ้งมันเข้าใจมันจะสะดุ้งเลย โอ้ตลอดมาชีวิตของข้าพเจ้า นะข้าพเจ้าเข้าวัดเข้าวามานานแล้วแต่ข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจ เข้ามาเล่นเกมในวัดนี่เองเพิ่งจะรู้เมื่อมาฟังหลวงพ่อเทศนี่แหละ เข้าไปวัดไหนวัดไหนตัวกูอะตัวกูตัวข้าพเจ้าเนี่ยนะก็ต้องหาเหยื่อที่วัดนั้นสำนักนั้น นะไปเจอใครก็แล้วแต่เจออะไรก็แล้วแต่ทางตาทางหูเนี่ยมันเห็นมัน ได้ยินได้กลิ่นได้รสได้ โผฏฐัพพะอยู่เนี่ยโยม มันเก็บเอามานะเอาเก็บมาเล่นเก็บมาเสพ ยึดมั่นถือมั่นหาแต่เรื่องเข้าวัดมาทั้งชีวิตนะอายตนะเจออะไรในวัดเนี่ยมันก็เก็บเอามาเสพ เป็นการเล่นเกมไปเรื่อยๆนี่ มาฟังหลวงพ่อเทศสะดุ้งเลยโอ้จริง จริงอย่างที่หลวงพ่อเทศ ฉันนี่เล่นเกมมาตลอด เข้าวัดบางทีก็ได้ความรู้สึกดีๆแต่บางทีก็รู้สึกผิดหวังมาก ขัดใจฉันมากวัดนี้วัดนั้นบางคนว่าฉันไม่ไปแล้ววัดนั้น ทำไม อ๋อมันขัดใจฉันไง เข้าวัดไปนึกว่าจะไปทำให้หายโง่ เปล่าเข้าไปเพิ่มความโง่ เฮ้ยฉันไม่ไปแล้ววัดนี้ ทำไม มันไม่ถูกใจฉันนะสมภาร พูดไม่ถูกใจฉันทำไม่ถูกใจฉันนะหรือใคร ในวัดนั้นไม่สนองตัณหาฉันฉันไม่ชอบ อย่างเนี้ยเรียกว่าเข้าไปหาเรื่อง มันเป็นเกมนะเกมของสัตว์โลกไม่ถูกต้องอ่ะ เยอะนะโยมนะคนที่ออกอาการอย่างเนี้ยเยอะมากวัดเราก็คอยดูหลวงพ่อเห็นอยู่เรื่อยๆหรอก นะบางคนก็แรงมากนะมาสร้างขุยเนี่ยมาเล่นเกมนะไม่ได้ทำให้ความโง่ลดลงนะ ไม่ได้มาดูว่ามันเป็นธรรมะ วัดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการแก่คนเนี่ยมาเอาความโง่ออก โง่ยังไงเนี่ยเป็นประเด็นให้อธิบาย โง่ยังไง ก็โง่ที่มันหลงเนื้อหนังร่างกายว่าเป็นเรานี่แหละ หลงจิตใจความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นเราเนี่ย แล้วก็ท่องเที่ยวไปเก็บเกี่ยวเอาเหตุการณ์ต่างๆทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ เสพอยู่เนี่ย เล่นอยู่เนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยมันโง่อยู่เนี่ยโง่หลงอยู่นี่ อันนี้แหละคือความโง่เนี่ย อ้าวเข้าวัดมาเอาความโง่ออกเอาความหลงออก ก็คือเข้ามาเจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญา ให้เห็นว่าแต่ละขณะขณะเนี่ยไม่มีเรา เนี่ยเข้ามาในวัดเนี่ยมานั่งดูรูปดูนาม นั่งนอนยืนเดินก็ได้นะกำหนดดูพิจารณาดูรูปดูนาม อย่างกินเนี่ยใครกินนะ ถ้าตอบแบบยังไง ตอบแบบสัตว์โลกใช่ไหม ตอบแบบคนโง่ก็ว่าฉันกินนี่แหละ ฉันนะเป็นคนกินนี่ ถ้าตอบอย่างคนฉลาดนะ ฉลาดในธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่มีใครกินมีแค่กิริยา ในทางธรรมก็คือรูปนามเท่านั้นเนี่ยไม่มีผู้กินนะ ไม่มีผู้กินนะ กินเคี้ยวจับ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 เนี่ย ไอ้นี่กิริยารูป รูปนี้เป็นธรรมเรียกว่ารูปธรรม ไม่ใช่เรากินเลย นี่ตอบอย่างคนฉลาดนะ ไอ้ที่มันรู้อยู่ระหว่างกินเนี่ยมันก็รู้ใช่ไหม เนี่ยมันรู้สึกอยู่นะเนี่ย คนฉลาดก็บอกว่าเนี่ยไอ้ความรู้สึกนึกคิดต่างๆระหว่างกินเนี่ยมันเป็นนามธาตุนามธรรมนะ กิริยานามนะ แล้วมันก็ดับอยู่เนี่ยตลอดความจริงคือดับเนี่ยความจริงอ่ะดูดิดูความจริงดูไหม ดูนะ มันบังคับไม่ได้หรอกกินเท่าไหร่ กินเท่าไหร่ดับเท่านั้นรู้เท่าไหร่ดับเท่านั้น กินไปดับไปเนี่ยนะ ระหว่างที่กินก็รู้เนี่ยรู้กินรู้กินรู้สึกระหว่างการกินดับไหม ดับไหม ดับใช่ไหมดับตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยปรากฏการณ์ของรูปนามดับตลอดเลย ใครเห็นบ้าง บางคนเนี่ยเข้าวัด มาจนกระทั่งแก่แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะโยมนะไม่เข้าใจไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย น่าสงสาร ไม่เอาความโง่ออกอ่ะ ไม่เอาความโง่ออกมาอยู่วัดเนี่ย ปล่อยให้ความโง่มันทำงานมันก็ กูนี่แหละเป็นคนกินกูเป็นคนเห็นกูเป็นคนรู้กูเป็นคน อย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลย ทุกข์มันอยู่อย่างเนี้ย ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรนะ โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีปัญญา น่าสงสารน่าเห็นใจ หลวงพ่อก็เลยพยายามที่จะมาเทศกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ย ได้ปฏิบัติธรรมทุกขณะขณะขณะไป ไม่เว้นแม้กระทั่งกิน ไม่เว้นแม้กระทั่งเข้าส้วม เข้าส้วมก็มีสติเห็นธรรมะ ไม่มีใครเข้าส้วมหรอกมีแค่กิริยาในทางธรรม รูปธรรมนามธรรมดับไปหายไปดับไปหายไป ใจมันก็เลยหายโง่ใช่ไหม ใจ มันจะลบความโง่ออก เมื่อความโง่ไม่มีมันจะว่างๆจะว่างๆเหลือแต่ธรรมะ ธรรมะเขาก็ปรากฏไปตามกฎอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังทนได้ยากอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ในตัวเขาเอง เนี่ยนั่งเฉยๆหลวงพ่อนั่งดูธรรมะโยมนะ นั่งเฉยๆเนี่ย หลวงพ่อไม่ทำอะไรนะ มันจะมีสิ่งที่มันปรากฏให้หลวงพ่อเห็น หลวงพ่อไม่ทำอะไรหรอกแล้วความจริงอ่ะความจริงที่หลวงพ่อเห็นก็คืออะไรที่มันปรากฏอยู่มันก็ดับอยู่ หลวงพ่อไม่ทำอะไรมันเลยนะมันทำไม่ได้หรอกไม่ออกแรงทำ เนี่ยอย่างตัวเห็นตัวรู้เนี่ย ตัวรู้มันมีอยู่เนี่ยไม่ไปทำอะไรมันหรอก ตัวรู้มันก็ดับอยู่ต่อหน้าต่อตานะรู้ดับรู้ดับรู้ดับเนี่ย จะบังคับมันไม่ให้มันดับมันไม่ได้ไง และอะไรที่ถูกรู้ อะไรที่ถูกรู้มันก็ดับไปด้วยหลวงพ่อไม่ทำนะอย่างเช่นมันรู้สีเนี่ยหรือตัวเห็นเนี่ย ลืมตาหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อไม่ทำอะไรในสิ่งที่เห็นนะ เห็นอะไรมันก็ดับของมันเองอ่ะ เสียงเหมือนกัน เนี่ยหลวงพ่อได้ยินเสียงนะ ทุกเสียงเลยหลวงพ่อไม่ทำอะไรมันหรอก มันดับของมันเองมันอนิจจังของมันเองทุกขังทนได้ยากของมันเองอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ในตัวมันเอง เห็นไหมเนี่ยเสียงเลย หลวงพ่อไม่ทำอะไรมันหรอก สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับก็เลียนแบบท่านโกณฑัญญะไง โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมว่ายังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมัง ต้องยกบาลีขึ้นก่อนจะแลดู ขลังขึ้นว่างั้นเถอะนะ แปลความหมายว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลก็ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาไง พระพุทธเจ้า ก็เลย ตรัสว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย หมายความว่าโกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ เป็นสักขีพยานการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเนี่ยโกณฑัญญะได้รู้ความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นเช่นนี้เอง เป็นเช่นนี้เองนะก็คือปรากฏนะปรากฏขึ้นแล้วดับไปตามกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีสาระแก่นสารอะไรที่น่ายึดมั่นถือมั่น โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นะแล้วพระโสดาบันเนี่ยก็มองแบบเนี้ยมองไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุธรรม ไปเรื่อยๆถึงขั้นอรหันต์เนี่ย ไม่มีการปฏิบัติอย่างอื่นนะคือให้ดูความจริงอย่างเดียวเหมือนกินข้าวเนี่ย กินข้าวก็กินข้าวในถ้วยในจานในบาตรในภาชนะเรานี่เนี่ยก็กินไป อาหารนะตักใส่ปากเคี้ยวกลืนตักใส่ปากเคี้ยวกลืนคำที่หนึ่งที่สองที่สามก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยิ่งมากคำ ยิ่งกินมากคำเท่าไหร่ความหิวก็ลดลงเท่านั้นนะกินคำแรกความหิวก็ลดลงนิดนึง สองสามคำก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆชั้นเดียวกับการดูความจริงนี่แหละ นะ บางคนบอกเอ้าพระโสดาบันมองเห็นการเกิดดับแล้วพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์นะท่านปฏิบัติยังไง คำตอบก็คือปฏิบัติเหมือนพระโสดาบันเปียบ ไม่ได้ต่างกันนี่ คือดูความจริงเหมือนกินข้าวคำที่หนึ่งกินยังไงคำที่10 20ก็กินเหมือนคำที่หนึ่งเลย แต่มันมีผลก็คือมันทำให้ความหิวลดลงลดลงจนอิ่มเต็มที่ไง นั้นการมองความจริงมองไปมองไปมันก็จะเบื่อไปเบื่อไปเมื่อเบื่อจิตก็คลายออกคลายออก เมื่อคลายออกความทุกข์ก็ลดลงลดลงในระดับต่างๆจึงมีคำว่าสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ไม่ต้องไปสงสัยว่าโสดาบันปฏิบัติอย่างนี้แล้ว สูงกว่าโสดาบันคือพระสกิทาคามีอนาคามีปฏิบัติยังไง นะเอาปฏิบัติเหมือนกันก็คือมีสติสมาธิปัญญาดูปัจจุบันให้เป็นธรรมเนี่ย รูปธรรมนามธรรมเนี่ยนะเขาเกิดขึ้นมาเขาก็ดับเนี่ยเห็นไหมทุกเสียงทุกสีทุกกลิ่นทุกรส ปรากฏอยู่ทุกขณะขณะทุกความรู้สึกในใจก็มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยก็ดูเนี่ยดูความรู้สึกนึกคิดมันก็แตกดับแตกดับอยู่เนี่ย จะดูรูปก็ได้ดูนามก็ได้ดูกายดูใจก็คือสิ่งที่ปรากฏทางอายตนะทั้งนั้นเนี่ยไม่มีอะไรหรอก หลวงพ่อนั่งดูหลวงพ่อเนี่ยนะนั่งดูเนี่ย จะดูทางตามันก็มีสี แล้วไม่ทำอะไรมันก็แตกดับแตกดับ จะดูทางหูก็มีเสียงก็แตกดับแตกดับไม่ต้องทำอะไรแค่รู้ว่ารู้ความจริงรู้เท่าทันนะ เนี่ยรู้เท่าทันมันจะเบื่อหน่ายเอง ร้องไห้ร้องไห้ก็แตกดับดีใจก็เห็นดีใจก็แตกดับเสียใจก็แตกดับเป็นสุขก็แตกดับทุกข์ก็แตกดับ พูดก็แตกดับคิดก็แตกดับคิดถึงคนนั้นก็แตกดับนะโกรธใครก็แตกดับรักใครก็แตกดับเนี่ยมันก็แตกดับแตกดับนะรูปนามแตกดับแตกดับแตกดับอยู่ตลอดเวลาเลย มันก็มีแค่นี้มีแต่ความเป็นเช่นนี้เองของสรรพสิ่งเนี่ย เนี่ยเพิ่มความฉลาดอย่างเนี้ยก็เลยเข้าใจละครของชีวิตใครจะด่าใครจะชมอะไรกัน โลกจะวุ่นวายขนาดไหนมันก็แค่ปรากฏการณ์ของธรรมะที่แตกดับแตกดับอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่คือศาสนาพุทธไงคนไหนศึกษาจิตมันก็สงบเย็น เนี่ยคิดถึงลูกก็แตกดับแตกดับเนี่ยความคิดแตกดับเห็นไหมความคิดความนึกแตกดับความรู้สึกแตกดับ โยมคิดถึงผัวถึงเมียลองคิดดูดิ คิดถึงหมาถึงแมวคิดไปดิมันก็แตกดับแตกดับทั้งนั้นเนี่ย นะเอาเลี้ยงหมาไว้คิดถึงหมาเนี่ยคิดไปคิดเท่าไหร่ก็ดับเท่านั้นคิดไปรู้สึกด้วย รู้สึกยังไงมันก็ดับดับดับเนี่ยก็ดูเลยไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก เมื่อดูมากๆเข้าเนี่ย นี่แหละก็คือสติตัวสตินะสมาธิปัญญามันทำงานรวมกัน ที่ใช้คำว่าดูดูธรรมะก็ดู ด้วยอาศัยธรรมชาติของสติอย่างหนึ่งสมาธิอย่างหนึ่งปัญญาอย่างหนึ่งนะ จึงจะดูเห็นความจริงแต่ละขณะที่แตกดับแตกดับ จิตก็ยิ้มเห็นไหม อยู่ที่ไหนมันก็มีสิ่งนี้เขานำเสนออยู่ตลอดแต่พวกเราเนี่ยไม่เข้าใจเลยไม่ได้ศึกษา มัวแต่ตั้งท่าทำพิธีกรรมแต่งองค์ทรงเครื่องสร้างวัดสร้างนั่นสร้างนี่สวดเสกอะไรจะให้ได้ดีมีเป็นโอ้ยอันนั้นไม่ใช่หรอกไม่ใช่พุทธ หาเรื่องทั้งนั้นเนี่ยเป็นกรรมเป็นเวร ได้บุญบ้างได้บาปบ้างนะก็เป็นสัตว์เวียนว่ายตายเกิดไป ไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นฟังให้ดีแล้วเข้ามาในทางพุทธอย่างถูกต้อง จิตสงบเย็นเป็นนิพพานทุกคนนะพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย